โอเคครับผมคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผมปานุโกะนะครับกับเกม Minecraft เป็นเช่นเคยนะครับอีกา อุ้ยออกไป เด็กไอเด็กออกไปนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับแล้วก็กลับมากันอยู่กับเกม Minecraft เป็นเช่นเคยนะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับเรียนออนไลน์นะครับก็คือ ผมอัดคลิปนี้นะครับก่อนที่จะไปเรียนออนไลน์นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่เรียนออนไลน์เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกว่าการเรียนออนไลน์เป็นยังไงกันบ้างละกันนะครับอยากรู้ว่าทุกคนแบบว่าคิดยังไงกับการเรียนออนไลน์นะครับทุกคนก็ มาเลยครับเดี๋ยวนะคือผม มีน้องคนนึงนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ครับ พี่ต้องทำหุ่นไล่กานะครับหุ่นไล่กานี่มันคือ puppet ปะ ซึ่งหุ่นไล่กามันทำไงวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน ก็ไว้ช่างมันก่อนแล้วกันนะ <laughs> ค่อยทำแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมานี่ครับผมไปลง mod มาแล้วทุกคนหวังว่าจะได้นะนี่ไงทุกคนผมบอกแล้วผมไม่ได้โม้ผมไปลงมาจริงๆแล้วเป็นไงทุกคน โอเค <laughs> คือตอนนี้เราอัปเกรดมาได้แล้วนี่เราก็จะเอามาอัปเกรดอย่างนี้คือแบบง่ายขึ้นเยอะมากครับดูดิทุกคน เยี่ยมไปเลยนะอ๋อนี่มันเป็นของ mod มันน่าจะอัปเกรดไม่ได้โอเค ตอนนี้นะครับทุกคนเรามีที่ขุด diamond แล้วนะครับโอเคขอดาบ diamond แล้วกันเอ้ยเดี๋ยว ดาบ diamond นะโอเคแล้วก็อันนี้ด้วยโอเคโอ้แต่ต้องใช้เพชร2อันลืมไปเลยว่าเราต้องทำที่ enchant ด้วยทุกคนเย่แล้ว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเผาเนื้อก่อนแล้วกันนี่เอ้ยเผาเนื้อเผาเหล็กนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเรา ขออนุญาตคือผมคิดว่าเราจะเดินทางนะครับ EP นี้เพราะว่าคือผมอยากที่จะแบบว่าไปเดินทางสู่โลกกว้างนะทุกคนนะก็เลยแบบว่าขอเดินทางแล้วกันอันไหนที่จะไม่จำเป็นก็เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวนะ โอเคดินนี่เอาเก็บไปเลยก็ได้เพราะว่าไม่น่าจะได้ต้องใช้นะทุกคนแล้วหินนี่ก็คือแบบว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าหินนี่คือแบบเราหาได้นะทุกคนคือแบบมันหาง่าย แล้วเราต้องทิ้งฟาร์มของเราอีกามึงอีกแล้วนะ โอเคเพราะว่าผมแบบว่าอยากจะไปหาหมู่บ้านนะครับทุกคนผมก็เลยแบบว่าอยากจะย้ายนะโอเคทุกคน คือผมอยากจะ craft เป็นมีดอะไรที่มันเกี่ยวกับมีดมีแม่นี่ผมก็ลง mod เสริมมาด้วยนะทุกคนแบบว่ามันอัปเกรด netherite นะทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเยี่ยมมากนะทุกคนนี่คือดาบอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้มันคือ mod คาตานะเว้ยทุกคนซึ่งเดี๋ยวมันสามารถ craft ดาบได้เหรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะหรือว่าเราจะไปหาที่ตั้งหลักปักฐานแล้วเราก็ craft ดาบกันเหมือนดีไหมทุกคน EP นี้เพราะว่าผมอยากได้คาตานะมากๆเลยนะเพราะแบบว่าคือคาตานะนี่มันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้มันคือคาตานะใช่ไหมอู้ damage 10นะทุกคนเยอะมากเดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยว มาแล้วต้องมาแล้วผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยมันต้องมาแล้วนะครับ EP นี้อันนี้คืออุ้ยมันแล้วมันใช้เนื้อ เดี๋ยวมันต้องใช้หนัง rabbit อะดิทุกคนซึ่งหนัง rabbit เนี่ยเรามีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่น่ามีอะทุกคน คือเราน่าจะ craft ได้อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่craft ง่ายๆโอเคทุกคน let's go คือตอนนี้ผมอยากจะเดี๋ยวลืมเอาเตียงมา
A few moments later.
โอเคครับทุกคนเดินทางกันต่อครับคือจะเดินทางไปดูพวกสัตว์ด้วยเลยละกันนะเพราะว่าคือแบบว่าสัตว์แถวนี้มันน่าจะมีใหม่ๆนะทุกคนเพราะว่าอเล็กม็อบนี่คือผมเห็นว่าแบบสัตว์เขาเยอะมากนะทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆคือ เขาเรียกว่าการเดินทางนี้นะเขาเรียกว่าค่ำไหนนอนนั่นนะครับทุกคนนะถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยนะคือฉันต้องการ หา ชาวบ้านนะเพื่อที่จะแบบว่าคือในอนาคตเราต้องใช้แบบว่าชาวบ้านในการแลกพวก mending อะไรเงี้ยทุกคนคือผมก็เลยแบบว่ามองการไกลไว้แล้วนะครับก็เลยแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามีแคมป์เหรอเดี๋ยวนะ ใช่ไหมอ้าวข้างหน้ามีแคมป์มาทุกคนสวยไปเลยนะเราขอไปพักตรงแคมป์ก่อนแล้วกันคือเดี๋ยวว่าเราจะ craft ดาบก่อนดีวะแล้วก็มีทองนะทุกคนผมอนุญาต craft ดาบก่อนแล้วกันนะคือแบบว่าคืออยากได้ดาบเอาจริงๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรานอนนี่กันก่อนแล้วกันแล้วเราขอ craft ดาบก่อนแล้วกันคือผมอยากได้ดาบเว้ยทุกคนไม่ใช่หรอกนะ ดาบ diamond damage 7นะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต craft ดาบแล้วกันนะคือผมอยากได้ดาบเว้ยจริงๆจริงๆคือแบบว่าทุกคนต้องเข้าใจผมนะคือแบบว่าคืออยากได้คาตานะจริงๆโอเคอันนี้เผาเหล็ก โอเคอันนี้เผาทอง แล้วเราจะมา craft คาตานะกันอันนี้ใช่ไหมไหนนะที่เราจะ craft อันนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวนะอันนี้สิโอเคชิลาซายะเหรอน่าจะชิลาซายะทุกคนถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะทุกคนก็คือผมก็แบบว่าไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะเรื่องแบบนี้นะโอเคทุกคนก็ มา ไม่เป็นไรครับทุกคนเราจะมาครับชิลาซายะใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะโอเค ต้องการโอเคต้องการเหล็กร้อนใช่ไหมเหล็กร้อนซึ่งเหล็กร้อนในการ craft เหล็กร้อนก็ต้อง craft แบบนี้อ้าวเดี๋ยวนะ แล้วมันต้องทำยังไงเหรอถึงจะแบบว่าได้อันนี้มาทุกคน นี่ไงมันก็บอกเอามาเผาแฮะซึ่งถ้าเราเอา iron เข้าไป ใช่ไหม มันไม่ได้ฮะทุกคนมันต้องใช้อะไรเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคทุกคนมันต้องใช้เครื่องไอ้ blasting นะครับทุกคน <laughs> โชว์มึนไปทีนึงนะโอ้ smooth stone โอเคมันต้องใช้ smooth stone ด้วยซึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเผาอันนี้ครับทุกคนมันต้องใช้เครื่องอันนี้นะคือผมมึนเองนั่นแหละนะ โอเคเราน่าจะ craft ได้ทุกคนอันนี้เรามา craft เป็น gold nugget ใช่ไหมเรียบร้อยครับทุกคน แล้วมันต้องการน้ำด้วยนี่เราก็จะเอาน้ำมาเฮ้ยข้างหน้ามันเป็น biome อ๋อน่าจะเป็น biome extreme hill แล้วก็เป็น biome savanna อุ้ยคือผมว่าทะเลทรายน่าจะมีกระต่ายไว้ทุกคนเดี๋ยวนะเราขออนุญาต craft ของก่อนนะฮะ โอเคฮะ smooth stone มัน craft ยังไงเอ่ย smooth stone ฮะเอาหินอันนี้ต้องเผาอีกรอบนึงเลยเหรอ <laughs> ต้องใช้ smooth stone ประมาณ3อันโอเคครบนะครับผมแล้วก็อันนี้เลยเยี่ยมเลยนี่ครับผมแล้วก็จะ ใช้อันนี้โอเคปึ๊บมาเรียบร้อย smooth stone เดี๋ยวนะคือผมอยากได้กระต่ายมากเลยทุกคนเพราะว่าคือแบบว่ากระต่ายนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะเพื่อในการทำดาบของเราเนี่ยอุ๊ยอันนี้คือแคคตัสฉบับใหม่ว่ะ น่ารักดีโอเคทุกคนตอนนี้เราได้ smooth stone มา3อันแล้วเราก็จะ craft กันเลยดีกว่าครับผมนี่เลยปึ๊บเยี่ยมฮะทุกคนตอนนี้มันต้องการ3อันโอเคโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยเนี่ยเนาะ โอเค3อัน แล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามัน craft ยังไงต่อนะคือ เราต้องลองหน่อยแน่โอเคนะ โอเค เอาเป็นอันนี้อันไหนใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้สิโอเคเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะอันไหนนะ โอเคอันนี้ครับทุกคน มันต้องใช้ stick โอเคเรามี stick เหล็กร้อนต้องใช้4อันนะเผาให้หมดหมดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะคือเราต้องการ stick แล้วก็ iron nugget ขออันนึง โอเค ต้องการ iron nugget แป๊บหนึ่งนะฮะ ดูใหม่ก่อนโอเค get ละแล้วก็จะใช้อันนี้ครับผมแล้วก็อันนี้ปะแล้วอันนี้ แล้วก็อันนี้ เราได้ปอกดาบมาแล้วทุกคนเขาเรียกว่านะฮะสุดยอดไปเลย stick แล้วก็ ต้องใช้3อันโอเค2อันแล้วเดี๋ยวนะ ขาดอีกอันนึงครับทุกคนเราจะได้ดาบมาแล้วนะถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยนะ โอเค ปึ๊บอ้าว3อ้าวโอเคนึกว่ามัน bug โถ ฮะต้องใช้อันนี้3อันโอเค1 2 3เยี่ยม hot katana blade ครับทุกคนแล้วก็อันนี้ปะแล้วก็ใส่น้ำ ทำไงอะ วิธีการใส่น้ำนี่มันทำไงทุกคน smithing table อีกต้องใช้ smithing table ไม่นะแล้วเหล็กมันหมดแล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยว คือถ้าต้องใช้ smithing table เราต้องเดินกลับไปบ้านเราเลยเหรอเนี่ย <sighs> ทุกคนครับผมขออนุญาตนะฮะ
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้มา ได้smithing table เรียบร้อยแล้วนะครับก็วิ่งหลงไปนิดนึงนะ <laughs> ก็แบบว่ามันจะใช้เวลาหน่อยๆนะครับโอเคตอนนี้เราได้ smithing table มาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะปรึบ แล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปครับแล้วก็น้ำ เรียบร้อยครับผมเราก็จะ craft เป็น ดาบของเราเนี่ยครับ สวย โชว์โอ้ยก็เท่อยู่นะเท่โคตรทุกคนเท่เกิน กูพูดอะไรทุกคนมันก็เท่อยู่นะทุกคนเท่อยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวนะเราเก็บนี้ก่อนโอเคเก็บเตียงมา อันนี้ก็เก็บมาด้วยแล้วกันเผื่อที่จะใช้ในอนาคตนะคือนี้มัน damage 7นะทุกคนแต่อันนี้คือแบบคาตานะของเรามันน่าจะดีกว่านะครับทุกคนถือว่าโอเคเราก็ใช้มันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมนะครับผมจะลองเดินไปตรงทะเลทรายแล้วกันนะเผื่อที่จะแบบว่า มีแบบกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยคนเราอาจจะได้แบบอัปเกรดของไงแล้วก็แบบเอ้ยเจอหมู่บ้านมาทุกคนโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยแต่มันอยู่หมู่บ้านท่ามกลางทะเลทรายอย่างงั้นน่ะเหรอ <laughs> ไม่มีปัญหาอู้แต่ทำไมชาวบ้านมันเยอะแท้แท้เหล่านะ <laughs> คือชาวบ้านมันเยอะมากเลยนะ โอเคมีแมวด้วยอย่างนั้นเหรอโอเคเดี๋ยวเรา ไปหาที่พักดีไหมทุกคนคือผม ไม่ค่อยอยากที่จะอยู่ทะเลทรายเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่ามันร้อนไปหน่อยเนี่ยก็เลยแบบว่าไปอยู่ไปอมไอ้นั้นละกันนะครับที่เราผ่านมาตรงแคมป์นั่นนะคนนะโอเคไม่เป็นไรซึ่ง EP นี้เราก็ได้เจอหมู่บ้านแล้วเดี๋ยว <laughs> ก่อนที่จะกลับนะขออนุญาตสำรวจก่อนนะเพื่อที่จะแบบว่า ดูซิว่าหมู่บ้านนี้มีอะไรบ้างโอเคขอดูของหน่อยครับขนมปังขอข้าวโอเคขอข้าวหน่อยนะครับแล้วก็ขนมปังโอเคเยี่ยมเลยเดี๋ยวลองไปลองลูกคมดูนะว่าคณะใหม่ของเราเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวสำรวจบ้านกันเรามืดนะช่วงนี้เดี๋ยวมี warp stone ด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเคเลยนะครับ waystone นะโอ้สุดยอดไปเลยนะครับ แล้วคือผมได้ลง mod waystone มาด้วยไงทุกคนมันก็จะแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวทำไมเมาทำไมแบบว่าชาวบ้านมันเยอะจังวะทุกคนผมรู้สึกไปเองหรือว่าชาวบ้านมันเยอะวะ <laughs> นะฮะโอเคเดี๋ยวผมคิดว่าเราควรไป <laughs> เสียงเป็นไรเนี่ยโอเคผมคิดว่าเราควรไป วางหลักปักฐานของเราก่อนนะครับทุกคนนะใช่ คือ EP นี้พิเศษหน่อยนะครับสร้างบ้านท่ามกลาง เขาเรียกว่าอะไรสามเหลี่ยมจัตุรัสทุยไม่ใช่นะคือสร้างตรงแบบท่ามกลาง biome หิมะที่ไหนล่ะ biome ทะเลทรายกับ biome สวรรค์นากันทีเดียวนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า so hot baby เลยนะโอเค เดี๋ยวเราหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับ ผมคิดว่า ตรงนี้แล้วกันนะครับน่าจะดูเหมาะนะคือแบบว่ามันก็ได้ดูดีนะครับคือดูดีแน่นอนโอเค เดี๋ยวเราวางอันนี้ก่อนแล้วกันนี่นะครับ ผมจะต้องการเผามากเลยตรงนี้คือผมต้องการเผา cobblestone มากๆเฮ้ยหรือว่าเราไม่ต้องเผาดีวะ แต่ผมอยากตัดไม้มากเลยนะตอนนี้คือผมไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้า เนี่ย hammer เนี่ยทุกคนมันสามารถตัดต้นไม้ต้นเดียวแบบทีละหมดต้นได้เลยหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองก่อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวลองนะ ไม่น่าได้นะทุกคนนะผมว่า ไม่ได้จริงด้วยโอเคไม่เป็นไร ถึงมันไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะโอเคเก็บมา ขอตัดต้นไม้สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าแบบว่าต้องเอาไปสร้างบ้านนะขออนุญาต time to ตัดต้นไม้ทำลายป่านะ <laughs> โอเค เยี่ยมไปเลยนะอ่าฮะเรียบร้อยครับ โอ้ยข้างบ้านเรามีแกะถือว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นดีแล้วก็มีหมูด้วยนะเยี่ยมไปเลยเพราะฉะนั้นเราจะ วางท็อตแล้วก็ โอเคแกะไม้นะครับ1 2แล้วก็1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 6โอเค1 2 3 4 5โอเคเรียบร้อยครับทุกคน แล้วเราก็จะแสะ <laughs> แล้วเราก็จะแกะสลักไม้นะครับทุกคนนี่ยังไง ผมก็จะใส่ cobblestone แล้วกันนะอยากมีบ้านหินกับเขานะครับโอเค ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยนะเพราะว่าผมไม่เคยแบบว่าสร้างบ้านโดยใช้ cobblestone เลยนะครับเพราะว่าคือผมคิดว่ามันดูแปลกๆนะ แต่ก็ถ้าลองเปิดใจมันอาจจะสวยก็ได้นะทุกคนจริงไหมนะ โอเคขอวางเตียงก่อนแล้วกันปึ๊บ วางเตียงวางเตียงโอเค ก่อนอื่นเลยเราก็จะ craft ประตูมาด้วยนะเพราะว่าคือเราต้องการประตู ไม่งั้นมันจะโล่งเกินไป โอเคครับทุกคนวางประตูโชว์เดย์เรียบร้อยแล้วก็จะ คิดว่าจะเคลียร์พื้นที่ซะหน่อย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ปูพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือตรงนี้ตรงที่นึงนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับทุกคนเยี่ยมไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นี้ไปก่อนนะโอเคนะโอเคนะ โอเคเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันมาตรงนี้ล่ะนะน้องอ้าวมันหล่นไปแล้วไหมนะโอเคได้เวลาลองดาบของเราแล้วทุกคนเสื้อเสื้อเสื้อ เสื้อกางเกงนะ <laughs> เสื้อเสื้อ3ทีครับทุกคนก็ถือว่า เป็นอะไรที่แรงไหมครับ ตอบเลยว่า ก็แรงอยู่นะฮะ <laughs> โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่นี้ต่อเลยนะครับ โชว์เรียบร้อยแล้วก็ต้องใส่เตียงโชว์โอเคโชว์ แล้วตอนนี้คือเราต้องการ กล่องเก็บของนี่ครับผมเพื่อที่จะมาเก็บของเนี่ยนะโอเค ผมคิดว่าเราน่าจะเก็บแบบเรียบร้อยไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมแบบว่าปกติผมเป็นคนที่เก็บของไม่ค่อยที่จะ เรียบร้อยนะก็เรียบร้อยแหละแต่ก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไรขนาดนั้นนะโอเคนะโอเคเพราะว่าผมคิดว่าซีรีส์นี้นะคือผมอยากจะปรับตัวใหม่เพราะว่าคือผมอยากจะเก็บของแบบอุ้ย skeleton 2ทีตายทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมเลยนะเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลยครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำไมมันอยู่ๆมันมีควันขึ้นเดี๋ยวโอเคเรียบร้อยครับ มานี่เลย skeleton ข้าจะนอนแล้วนะโอเค skeleton 2ที โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามานอนกันก่อนครับเพื่อที่ให้มันเช้านะเพราะว่าคือแบบว่า นั่นแหละนะก็คืออยากให้มันตอนเช้าเพราะว่าที่เราจะไปแบบว่า จัดขนแกะกันแต่เราไม่มีเขาเรียกว่านี้เราไม่มีอันนี้ดีกว่าทุกคนคือเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า เหล็กนะเพราะว่าเหล็กเรามันหายไปหมดแล้วนะคือเราเอาไปทำอันนี้ไปหมดแล้วไงทุกคนก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ไปลงถ้ำก่อนจบคลิปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันก็ยังเหลือเวลาอยู่นะทุกคนจ้าโอเคจ้าโอเคเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมไปเลยเพราะว่าตรงหน้าบ้านเรามีถ้ำอยู่เนี่ยครับทุกคนโอ้ว้าว โอ้ว้าว เยี่ยมไปเลยซึ่งมันมืดมากๆตอนนี้ผมปรับแสงโอเคไปละ โอเคดูซิว่าจะมีเหล็กให้เราไหม ฉันต้องการเหล็กนะคือแบบว่าต้องการเหล็กมากๆเลยขอเหล็กมั่งได้ไหมอะฮัลโหล ฮัลโหล มีเหล็กไหม ไม่มีเหล็กเลยครับทุกคน เดี๋ยวนะคือเหล็กมันหายไปไหนกันหมดวะเดี๋ยวก่อนนะครับใจร่มๆนะ ใจร่มๆนะโอเคนะ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรา คืออาจจะเจอซอมบี้ไอ้พวกแร่ก็ไปนได้เสียงก็เป็นไรนะเราจะเจอซอมบี้แร่ก็เป็นไปได้นะทุกคนอาจจะมีสิทธิ์นะฮะคือแบบว่า อย่าบอกนะ อย่าบอกฉันว่าเธอมีเขาเดี๋ยวนะไม่ใช่ละ โอเคผมคิดว่าเราน่าจะขุดลงไปเลยแล้วกันนะครับอยากที่จะแบบว่า ลองของนะฮะ <laughs> โอเค let's go let's go let's go คือถ้าตกลาวาก็ตาย แต่ผมไม่อยากตายเจอเหล็กโอเคขึ้นเราขุดเหล็กแล้วก็ขึ้นเลยกว่านะ โอเคเดี๋ยวนะคือผมมีแผนอยู่ทุกคนคือแผนของเราก็คือการขุดไปแบบนี้เว้ย นี่เป็นไงทุกคนแง่แผนผมนะครับ genius สุดๆไปเลย โอเคคืออยากจะได้ diamond ก่อนจบคลิปด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอกนะโอเค ฮึบ ฮึบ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 อุ้ยรู้เหมือนว่าข้างล่างจะมีถ้ำหรือเปล่าโอ้ยเดี๋ยวไปกดถ่ายรูปเฉย ไม่ได้จะถ่ายรูปไหมล่ะ โอเคนะขุดไปก่อนโคค่อยขุดแล้วกันนะครับนี่ไง เราจะ step ใหม่นะทุกคนนี้แล้วก็แบบปึ๊บ ปึ๊บไงเรียบร้อยครับทุกคน ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยนะคือแบบว่าคือผมลง mod เนี้ยปกติผมไม่ค่อยชอบลงถ้ำนะแต่พอลง mod นี้ที่ไรคือแบบว่า ผมรักในการลงถ้ำมากๆเลยทุกคนคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลยโอเคตอนนี้เราอยู่Y10แล้วแล้วก็ มุ่งหน้าหา diamond กันต่อทุกคน คือผมรักในการลงถ้ำมากลง mod นี้มาทีไรนะคือแบบมันแบบมันสบายทุกคนเข้าใจไหมแบบปกติอะเวลาเราขุดแร่ใช่ไหมมันก็จะได้แบบบล็อกเดียวบล็อกเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบว่า สบายมากทุกคนคือแบบเยี่ยมไปเลยนะดูดิแล้วคือแบบหินนี่คือเต็มตัวมากครับผมแบบ การลง mod ที่แบบ คุ้มที่สุดในชีวิตโอเคเจอแล้วทุกคน ก็ค่อยจะหาง่ายเลยนะเพราะว่าทำไมมันจะหาไม่ง่ายล่ะคือแบบว่าเราใช้ ที่ขุดมหาโหดนะโอ้โหเยอะมากทุกคน ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยนะเจอ diamond 6ก้อนแล้วนะเยี่ยมจริงๆโอ้เดี๋ยว มีอะไรมาขวางทางเราไม่เป็นไรครับทุกคนเราสามารถโอ้ไม่กดเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งระเบิดใส่กันนะฮะเดี๋ยวอย่าเพิ่งระเบิดอะไรล่ะอย่าเพิ่งลวกกันนะ โอเคผมคิดว่าผมจะขุดไปสักหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าคือคลิปนี้ผมก็ไม่ได้อยากให้มันสั้นมากไม่อยากให้ยาวมากนะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันใช่ไหมโอเคก็แบบว่านะฮะตามนั้นนะครับผมคือตอนนี้เราก็ได้ diamond มา6อันแล้วซึ่งจริงๆมันสามารถ craft อันนี้ diamond ได้ป่าวะทุกคนเดี๋ยวนะผมขออนุญาตลองก่อนนะเดี๋ยวนะถ้ามันทำได้นะทุกคนน่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดกระเทียมเผามากๆเลยนะครับทุกคนครับลองกันเลยดีกว่าโอ้ทำได้ด้วยทุกคนลองมาลองดูความโหดของมันครับ มาฮะ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวสุดยอดมากโอ้ ว้าวไปกัน เยี่ยมมากเลยแต่ผมอยากลองอ่ะคือแบบว่าถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเรา คือถ้าเราใส่ลาวาแล้วก็ขุด obsidian อย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าทั้งแผงเลยป่าวทุกคนเราลองดูไหมผมคิดว่าเราควรลองนะ น่าจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยนะผมว่าโอเคเดี๋ยวเราโอ้โหเดี๋ยว อู้แล้วดูอู้แล้วดูนะฮะใจเย็นๆนะครับทุกคนนะฮะโอเคนะฮะ ขออนุญาตขุดนี้ออกก่อนแล้วนะกัน โอเคเจอโอเคทุกคนคือผมจะมาหาบล็อกน้ำก่อนแล้วกันนะคือบล็อกน้ำทุย creeper โอ้โห creeper ไม่ได้ทันได้ระเบิดนะครับตายก่อนนะ มาดิว่า อุ้ยข้างล่างเดี๋ยวโอ้โห creeper เต็มไปหมดเลยนะขอขึ้นก่อนแล้วกัน <laughs> ใจเย็นๆคือพี่ไม่ได้มา ทำไม่เดี๋ยว อย่าโอเคเรียบร้อย โอ้ my god ถ้ำใหญ่มากทุกคน โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมไปเลยนะเดี๋ยวค่อยมาสำรวจทีหลังแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือ คลิปมันจะยาวเกินไปหน่อยนะคือเดี๋ยวค่อยเราแบบว่ามา proof EP หน้าแล้วกันนะครับว่า เราจะสามารถขุดมาได้ไหมนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับคือแบบว่า ได้ที่ขุด diamond มาแล้วมันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยนะเนี่ยคือแบบ รักอะรัก mod ผมรัก mod นี้นะฮะคือแบบว่าดูดิ คือมันดีมากเว้ยทุกคนคือแบบขออนุญาตแถมสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะก็แบบคือผมชอบจริงๆนะเว้ยคือแบบว่าผมบอกเลยว่านอกรอบนี่คือ เหมืองแต่ทุกคนคือผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โอ้เยี่ยมยอดมากๆเยี่ยมยุทธชุดนอนมากๆครับทุกคนผมเอามาจากไหนวะไอ้คำว่าเยี่ยมยุทธชุดนอนเนี่ยนะ โอเคนะคือผมรู้สึกว่ามันติดปากมากเลยไอ้คำพูดว่าเยี่ยมยุทธชุดนอนนะทุกคนโอเคจบกัน EP นี้ทุกคนบ๊ายบายครับผม